ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ สามร้อย วันนะคะ พร้อมที่จะ
ก็คืออืดพอดี
ตอนนี้เหลือขั้นตอนอะไรบ้างคะเค
อยากให้ทำขนตาปะ
คือสร้างขนตาขึ้นมาเลยเหรอ
เดี๋ยวเอาผมมาต่อ
ได้งั้นนั้นทำให้ด้วยนะคะ ดาราใหญ่
เออ
หมายถึงหีใหญ่ เอาตัวให้โดนแสงสิอีเนาะ โอ้ยฝรั่งเวอร์ ไหนมองกล้องสิ เออ
ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องอะไร shotbyly
ตอนนี้ก็อยู่กับ อ่า โอลิเวีย โรดริเก้แล้วนะคะ
เฮ้ยสวัสดีค่ะ หล่อทุกคนโอ้ยสวัสดีค่ะพูดเลยนะที่เป็นประธานเชียร์นิเทศค่ะ มามามาแม่บ้า
โอเคค่ะ อย่ากด skip นะคะถึงดูตาดูตาแหลแต่ก็อย่ากด skip นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เราจะไปไหนกันคะน้องชวน
เราจะมาแกล้งกันค่ะ เราจะมาแกล้งกันนะคะเราจะไปไหน
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่อะไรก็ไม่รู้อะ
เออแถวจุฬาสักที่นะ
เออฟูสกูลอะไรอย่างเงี้ย
somewhere in the world
ไหนปล่อยผมโชว์สิ
มันไม่เอาไม่ออกเลยเลย อีด้า
เออ อันนี้อันนี้จูนอินเป็นใคร
โยซับ เป็นใครเดี๋ยวเป็น character อะไรดิผมยุ่งมากเลยเหรอว่าตอนนี้
จัดตารางให้ดีจะได้ไม่ยุ่ง
ผมมันมีคิวของมันอะนะ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันค่ะ
โอ้ตาย เออฝาก retouch ผมด้วยเนาะ
ทุกคนค่ะเราเจอปัญหา
รองเท้ามันใหญ่กว่าตัว ไปค่ะ
บาย หนูมาทำอะไรตรงนี้ลูก
สวัสดีค่ะ อ่า จ้า
ยังไงคะน้องชวนรู้สึกยังไงกับลุคนี้บ้าง
ร้อนมากตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะร้อนขนาดนี้ร้อนแบบยาส้นสูงก็สูงเวอร์
เราพร้อมจะไปถ่ายลุคผมสั้นไหม
พร้อมแล้วค่ะเย้
อีกนานเดี๋ยวเรา
เออ
ถอดผมสั้นโชว์
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูห้องน้ำดีกว่าเอ
เออ
อ
ถอดตรงนี้เลยสิ
เออเอ๊
อย่างเงี้ย
เอียป่ะ
ตอนนี้เราก็ติดตามชีวิตของน้องชวนมา น้องชวนห้องนี้นะคะ
ดึงเลย
อุ้ยสับสนทางเพศ
อันนี้เปลี่ยนเป็นสีอะไรนะ
เปลี่ยนเป็นสีชมพู ไปเปลี่ยนกันเลย อ่ากลับมาแล้ว
ยังไงยังไง
เปลี่ยนลุค เปลี่ยนลุย โอ้ total look หน่อย เออ หวานเวอร์
เออ หวานหมดเอออะ
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วหนึ่งเซตเป็นไงบ้าง
ใช่ สนุกมาก ถึงจะร้อนแต่ก็สนุกอยู่ดี เดี๋ยวมาดูกันว่าลุคต่อไปจะเป็นยังไง
ตอนนี้ก็อยู่กับดาราสาวท่านหนึ่งนะคะ เหี้ย
<laughs>
<laughs> เหมือน อี วี ออดลี่ ทุกคนนอกจากวันนี้แสงไม่ค่อยสวยเลย แต่น้องชวนสวยมาก เฮ้ยดีอ่ะ เอ้ย อย่างเหี้ย เออ สดชื่นมาก อ่ะ เสร็จแล้วยังไง
หย่องซีสนุกเวอร์
สนุกเวอร์เหรอ
ดูตา ดูตาสนุกเวอร์
ติดตามผลงานน้องชวนได้ที่ไหน
เอ่ออินสตาแกรมเดิมเลยค่ะ C H U O N underscore C H นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมฝากภาคีนักเรียนสื่อนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม เอ่อ ไม่รู้อะอะไรก็ได้ในอนาคตอะไรหาทุกคน เอ่อ อย่าลืม shotbyly นะคะสำหรับวันนี้
โอ้ย
ลาไปละ บ๊ายบาย
อืม ก็ทุกคนค่ะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ฝากผลงานของพวกเราสองคนด้วยละกัน แปะไว้ให้แล้วข้างล่างนะคะ ไม่คลิกก็เรื่องของคุณค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง shotbyly ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย